คู่ไหนใช่เลย Love Story
ประทับใจมาก พี่หอมพี่หนุยพี่ตุ้ย
นั่งดูอยู่เมื่อกี้บอกเลยว่าลุ้นตัวโก่งอ่า
เออ หนูนึกถึงอะไรรู้ป่ะ
อะไรครับ
ตอนที่หนูลุ้นแล้วก็กดโหวตให้พี่อะตอนสมัยปวดประกวด
ตอนพี่ประกวด
AF อะ
มันยาวนานมาแล้วนะ
โอ้โหสิบสี่ปีได้มั้งบูมจำได้
<laughs>
เพราะว่าสมัยนั้นอะพี่หน้าสดอยู่ในจอใช่ป่ะ
ฮะเวลาทำงานเนี่ยเราเราต้องเจอเหมือนกันอยู่แล้ว ทั้งแสงแดดจริงๆ
ค่ะ
outdoor ถ้าในสตูก็อย่างเงี้ยแสงอะไรแบบเนี้ย
ค่ะ อ่าฮะ
เราเลี่ยงไม่ได้ พอเริ่มแก่ลงปีนี้ สามสิบสี่ แล้วบุม
เออ
คือแบบหนักหน่วงมากทั้งริ้วรอยกระฝ้าจุดด่างดำรูขุมขนกว้างขึ้นทุกอย่างปัญหารอบด้านมากแต่
ค่ะ ค่ะ เออ ก็เออ
ไปเจอตัวช่วยที่ดีมาก
ค่ะ
คือครีมอาริเซ่นี่เลยนี่เลยนี่
ก็เลยเป็นสิ่งที่ทำให้พี่ตุ้ยเนี่ยหันมาใส่ใจตัวเองมากยิ่งขึ้นด้วย
อ่า ถูกต้องแล้วคือต้องบอกบูมก่อนว่าพี่เป็นคนที่ไม่ชอบอะไรที่มันหลายขั้นตอน
ผู้ชายอะไม่ชอบ
พอเจอตัวนี้กระปุกเดียว
ค่ะ
จบเลยทาได้ตั้งแต่ทั้งตอนเช้าแล้วก็ก่อนนอนแล้วนอนนอนได้เลย
ค่ะ
ครีมตัวนี้เป็นครีมที่นำเข้าจากประเทศเกาหลีบูมซึ่งมีสารสกัดดีๆไม่ว่าจะเป็นน้ำมันม้าเมือกหอยทากซึ่งพอบอกเป็นน้ำมันม้าคิดว่าจะมันใช่ไหม
ค่ะ อ่าฮะ เออ มันซึมไปเลยเนาะ
ซึมนี่ <laughs> เดี๋ยวไปดูว่ามันไม่มันจริงๆอ่าพอบอกเป็นน้ำมันม้าแล้วกลัวว่าจะมันใช่ไหม
ค่ะ คือพอมันซึมไปแล้วอ่ะ
ครับ
มันจะไม่มัน เอ
อ่าเขายังมีกิกเกอร์ไว้ที่จะช่วยทำให้ผิวหน้าดูเรียบเนียนดูหน้าพี่ดิซึ่งจะช่วยในเรื่องกระฝ้าจุดด่างดำนะฮะริ้วรอยต่างๆช่วยให้จางลงนอกเหนือจากเราบำรุงแล้วเนี่ยต้องป้องกันด้วยซึ่งอาริเซ่เนี่ยเขามีครีมกันแดด
อ ค่ะ ค่ะ
เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ สี่บวกด้วยกันซึ่งป้องกันรังสี ยู วี เอ และ ยู วี บี ได้อย่างดีและแถมบำรุงผิวให้ได้ด้วย